สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือนประจำเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีธนูชาวราศีธนูค่ะ ธาตุไฟ พระพฤหัสเลขห้านะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมของทุกปี เรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องแรกก็คือเกี่ยวกับเรื่องการงานของชาวราศีธนูนะคะ ในเดือนกันยายนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้นมาค่ะThe Hierophant นะคะ การงานของคุณค่อนข้างมั่นคงค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานประจำนะคะ ยังทำงานได้อยู่นะคะ ถ้าไม่คิดจะเปลี่ยนนะคะ ส่วนผู้ที่หางานค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณจะไปสมัครงานนะคะ ลองให้ผู้ที่มีอายุมากกว่านะคะ แนะนำนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ช่วงนี้การเงินของชาวราศีธนูค่ะเป็นอย่างไรบ้าง The Hangman ค่ะ คุณจะได้จากความรู้ความสามารถของตัวคุณเองนะคะ ก็คือมาจาก Hierophant นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือณตอนนี้การเงินการงานของคุณค่อนข้างโดดเด่น ก็เลยพ่วงมาที่การเงิน ทำให้การเงินของคุณนะคะ มีเงินได้จับจ่ายใช้สอยนะคะ มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะ เพราะฉะนั้นก็คือณตอนนี้สิ่งที่คุณกระทำมาค่ะหมายถึงการงานที่คุณกระทำจะทำให้การเงินของคุณเนี่ยเข้ามาแบบรัวๆเลยนะคะ มาจากความรู้ความสามารถของคุณนะคะ เอ่อ อาจจะได้เงินมาแบบฟุกๆด้วยนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้สุขภาพต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม ชิลๆค่ะ อย่างที่บอกว่าพอการงานการเงินเราโอเคละนะคะ เพราะฉะนั้นร่างกายของเราก็คือกินอิ่มนอนหลับค่ะชิลๆสบายๆนะคะ ช่วงนี้ อ่า แต่มีนิดนึงนะคะ ไม่ควรทำอะไรนานๆนะคะ นั่งนาน นอนนาน กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีเหมือนกับว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ จะมาเยือนน้ำค่ะ น้ำหนักที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่นะจ๊ะ พอเราแฮปปี้เรื่องงานเรื่องเงินอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องกินก็คือชิลๆสบายๆเลย อยากกินอะไรก็ได้กินเลยประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ดูแลเรื่องน้ำหนักนะคะ เรื่องความรักค่ะความรักของชาวราศีธนู อืม ช่วงนี้นะคะ เอ่อ เหมือนกับว่ามีอะไรที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ คนที่มีคู่นะ หาเวลานะคะ ก็เออเหมือนหาเวลาอยู่ร่วมกันนะคะ มีอะไรก็เคลียร์กันนะ ส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ค่ะ มีเกณฑ์ มีคนนะคะ ที่เรามองมองอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมีเกณฑ์ที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะ ส่วนคนที่มีคู่อย่างที่บอกนะคะ หาเวลาดูแลเอาใจใส่กันเป็นพิเศษนะคะ ค่ะ การงานการเงินสุขภาพความรักไปแล้ว มาดูดวงชะตาโดยรวมค่ะ ของชาวราศีธนูค่ะ ว่ามีอะไรนะคะ ในเดือนกันยายนนี้มีอะไรที่โดดเด่นนะจ๊ะ The Strength ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Hierophant ค่ะ อีกใบหนึ่งขึ้นมา The Lover อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่างที่บอกค่ะ การงาน การเงินของคุณค่อนข้างโดดเด่นนะคะ จะมีโปรเจกต์นะคะ ที่ต้องทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ คนอื่นนะคะ จะเป็นคนที่มีกิจการของตัวเองนะคะ จะมีคู่ค้ามาร่วมการลงทุนร่วมเซ็นสัญญา เพราะให้ดูเรื่องเซ็นสัญญาเรื่องเอกสารดีๆนะคะ ส่วนคนที่กำลังเอ่อน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงานค่ะ การงานจะได้ทำงานที่คุณรักนะคะ ที่คุณถนัดนะคะ ยินดีล่วงหน้าค่ะ ต่อไปค่ะ ดูซิว่าไพ่นะคะ อยากจะบอกอะไรกับคุณในเดือนกันยายนนี้ happy happy ชาวราศีธนูค่ะ ขึ้นมาค่ะเอ่อสิ่งที่คุณเดี๋ยวขึ้นมานะคะ The Judgment สิ่งที่คุณรอคอยค่ะกำลังจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่คุณกระทำไว้ หรือว่าผลงานที่คุณรออยู่นะคะ ในการเหมือนกับอาจจะเป็นการส่งในการเอ่อเหมือนกับว่างานของคุณโปรเจกต์ของคุณนะคะนะคะ จะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธนูเพียงเท่านี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สิ่งดีเข้ามาค่ะ เรื่องดีเข้ามาข่าวดีเข้ามานะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ